ก็วันนี้จะมาชี้แจงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าดูจากบ้านของน้องมีบ้านมีรถที่ดีนะคะ ดูแล้วไม่น่าจะใช่คนจนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ไม่สุขค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะในคลิปนี้มากันที่บ้านของน้องหยกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาพี่ทุกคน มาดูน้องกันอีกรอบนึงเพราะว่า หลังจากรอบที่แล้วนะคะ น้องหอมได้นำเงินนะคะ หรือว่าค่ารักษามามอบให้น้องนะคะ น้องก็ได้ไปทำอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนมาเยี่ยมชมหาน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามมาจะมาชี้แจงในเรื่องที่ว่านะคะบางคนนี่คือคอมเมนต์มาว่าน้องเห็นจากสถานะบ้านของน้องแล้วก็เห็นรถด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เห็นแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคนจนและไม่น่าจะต้องการความช่วยเหลือขนาดนั้นนะคะ บางคนหลากหลายคนก็แบบว่าคอมเมนต์มาในแง่ที่ดีก็มีในแง่ที่ไม่ดีก็มีนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องหอมเลยจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปน้องหอมนะคะ วันนี้จะพามาชี้แจงนะคะว่าทำไมบ้านของน้องถึงหลังใหญ่ขนาดนี้และทำไมถึงมีรถด้วย2คันนะคะ ก็วันนี้จะพาพี่ทุกคนมาในเรื่องนี้แล้วก็มาชี้แจงกันด้วยนะคะมาค่ะ นี่นะคะ ก่อนเข้าบ้านก็คือจะเจอรถก่อนเลยนะคะ นี่คือรถนะคะที่เห็นว่ามี2คันนะคะ รถคันนี้นี่คือเขาประกาศขายนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวก่อน รถคันนี้เขาประกาศขายนะคะ แต่ว่ารถคันนี้คือไม่ใช่รถของที่บ้านน้องนะคะ ซึ่งเป็นรถของคนอื่นที่มาฝากขายนะคะ แล้วก็เพราะว่าบ้านของน้องนะคะ อยู่ติดใกล้กับถนนใหญ่นะคะ เลยเอามาฝากขายแค่นั้นเองนะคะ และติดป้ายไว้อย่างชัวร์นะคะ นี่ขายนะคะ ประกาศขายนะคะ และรถของที่บ้านของน้องนะคะ ก็คือรถคันนี้นะคะ รถคันนี้คือเป็นรถ ยี่ห้อ Honda Fit นะคะ ถ้าเขาซื้อกันในราคาตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณ 7-8 หมื่น 5-6 หมื่นประมาณนี้แหละนะคะ แต่ว่าโดยที่ว่าทำไมบ้านน้องยังมีรถนะคะ ก็คือถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปของน้องหยกตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะจะรู้นะคะ เพราะว่าน้องหอมเองเคยเล่ารายละเอียดของน้องให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันแล้วนะคะ แต่ว่าบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ พี่ๆเขาอาจจะยังไม่ได้ดูต้นเรื่องนะคะ เลยมาคอมเมนต์แบบ เข้าใจผิดกันนะคะ ก็วันนี้จะมาชี้แจงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้ำนะคะว่ารถคันนี้คือรถของคนอื่น และกำลังประกาศขายอยู่นะคะ และรถคันนี้นะคะก็เป็นรถคันเดียวที่เหลืออยู่ที่บ้านตอนนี้ เพราะว่ารถคันนี้นะคะน้องนะคะทางครอบครัวนะคะ ใช้ในการเดินทางไปหาหมอนะคะ เพราะว่าน้องเองต้องไปฟอกไตนะคะ ไปฟอกไตที่ท่าขี้เหล็กนะคะ จากที่บ้านของน้องไปที่โรงพยาบาลที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ก็คืออันนี้คือเป็น รถของที่บ้านน้องที่ยังเหลืออยู่นะคะ และก็คือทำไมเห็นบ้านน้องหลังโตขนาดนี้นะคะ คือพ่อของน้องก็เคยบอกแล้วนะคะว่าก่อนที่น้องจะ เป็นโรคไตเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านั้นคือบ้านเนี้ยสร้างเสร็จก่อนหน้าที่น้องจะเป็นโรคนิดเดียวเองนะคะ บ้านนี้เสร็จสร้างเสร็จประมาณ 2-3 ปีนะคะ น้องก็คือเริ่มมีอาการป่วยเป็นโรคไตขึ้นมานะคะ แต่ก่อนนะคะทางบ้านของน้องหยกนะคะ ก็เป็นคนเคยแบบว่าเป็นคนมีแหละนะคะ ก็มีพอกินพอใช้มีทุกอย่างเหมือนคนอื่นเขามีนะคะ แต่ว่าตั้งแต่น้องหยกนะคะ มีอาการโรคไตเป็นโรคไตนะคะ ไปตรวจพบว่าเป็นโรคไตนะคะ ก็คือ ทางบ้านของน้องนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเพราะว่า น้องไปรักษานะคะ แล้วก็ทีนี้แม่ไปเฝ้าน้องทุกวันนะคะ จนทำให้แม่ของน้องป่วย แล้วก็ล้มเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะ และทั้งแม่แล้วก็ทั้งลูกนะคะ ไม่สามารถไปไหนได้ และมีพ่อคนเดียวที่จะต้องหาเลี้ยงทางในครอบครัวนะคะ และทีนี้แม่ก็ป่วยเป็นโรคสมองตีบนะคะ แม่ก็ไม่สามารถลุกเดินได้นะคะ และส่วนตัวของน้องหยกเองนะคะ ก็ซึ่งเป็นโรคไตที่ไม่สามารถทำงานได้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ และมีพ่อคนเดียวที่ต้องดูแลนะคะ แล้วก็คือตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ทั้งสองคนแม่ลูกนะคะ ป่วยเป็นโรคกันทั้งสองคนนะคะ และพ่อก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนนะคะ ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ที่ดินทุกอย่างที่มีก็คือขายไปหมดแล้วนะคะ แม้แต่เงินทองติดบ้านยังจะไม่มีเลยนะคะ น้องหยกเลยขอความช่วยเหลือมาจากผ่านทางช่องน้องหอมนั่นเองนะคะ เรื่องรายละเอียดนี้น้องหอมก็เคยเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ที่ แต่ว่าพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ไปชมคลิปต้นเรื่องหรือเปล่านะคะ ก็เลยมาคอมเมนต์แบบนี้ จนทำให้ หลายๆคนก็แบบว่ามีการตอบโต้กันด้วยแบบว่าประมาณว่าตอบคอมเมนต์แทนน้องหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าดูจากบ้านของน้องมีบ้านมีรถที่ดีนะคะ ดูแล้วไม่น่าจะใช่คนจนเลย จริงๆก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ใช่คนจนนะคะ แต่ว่า แค่น้องกับแม่เป็นโรคมานะคะ พ่อก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่มีในบ้านก็ขายหมด ไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่นานะคะ ทุกอย่างขายหมดเลย ทุกวันนี้ ที่ยังมีอยู่ก็คือเหลือแค่รถคันหนึ่งนะคะ พ่อก็เคยบอกว่าถ้าวันข้างหน้าถ้าไม่มีอีกก็เงินที่จะใช้ไม่มีอีกก็คือรถที่มีอยู่อาจจะต้องขายนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ที่ยังไม่ได้ขาย เพราะว่าจำเป็นในต้องใช้ในการเดินทางไปท่าขี้เหล็กไปโรงพยาบาลนะคะ ก็ยังเหลืออยู่แค่ที่ยังไม่ได้ขายก็คือเหลืออยู่แค่รถนะคะ อันนี้พ่อเคยชี้แจงแล้วเคยบอกไปแล้วนะคะ และในวันนี้น้องหอมเลยพามาพี่ๆทุกคนมาชี้แจงกันเห็นกันอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านของน้องนะคะ และรถที่เห็นก็คือ ดูนะคะเขาประกาศขายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่รถของน้องนะคะ เป็นรถของคนอื่นที่มาฝากขาย เพราะว่า บ้านของน้องอยู่ติดถนนใหญ่นั่นเองนะคะเนาะโอเคมาตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านกันดีกว่าไปทักทายกันนะ
แบบฟังเลยอ่ะ สวัสดีครับ
วันนี้น้องหยกแต่งตัวรออย่างสวยเลยนะคะทาธนาคารด้วยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณพ่อนะคะ เอามานั่งด้วยกันวันนี้เรามาก็คือมานั่งอยู่มุมเดิม เพราะว่าขึ้นมาบนบ้านก็คือมีระเบียงหน้าบ้านก็คือนั่งอยู่มุมเดียวนี่แหละนะคะที่มีที่นั่งให้เราอยู่สามารถพูดคุยกันได้นะคะ
เอาอันนั้นมาเป็นกับน้องเย็นแล้วมันออกเย็นนะ
เป็นยัง อันนี้นะคะก็อยู่กันครบหน้าครบตาแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองมาเยี่ยมชมหาน้องที่บ้านอีกรอบนึงนะคะ ก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาดูทุกคนนะคะ มาดูอาการของน้องหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่น้องได้รับเงินค่ารักษาและหนูไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็อาการเป็นยังไงบ้าง
อืม
อยากให้น้องเล่าให้พี่ๆ FC ได้ฟังกันหน่อย
หลังจากได้เงินค่ารักษาพยาบาลมาเมื่อวานหนูก็ข้ามไปฝั่งแม่สายเลยค่ะไปตัดไหมออกแล้วก็
อ๋อข้ามมาฝั่งแม่สายเหรอ ไปตัดที่แม่สาย
ไป ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปตัดไหมออกทั้งสองข้างแล้วก็หมอบอกว่าหมอไม่นัดมาแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ไกลอะค่ะ
อ๋อ
หนู
แล้วที่แขนตอนนี้มีอะไรทำไมถึงต้องปิดไว้
มันเอาออกแล้วมันเลือดมันออกค่ะ
อ๋อ
มันจะออกเมื่อไหร่
อ๋อถ้าเอาไหมออกนี่คือมันก็หายแล้วใช่ไหม
อ๋อแล้วมันก็หายแล้วแต่มันกลับมาใช้งานไม่ได้แล้ว
อ๋อ ทั้งสองข้างเลยเหรอ
ส่วน ขวัญนี้ก็จะใช้ฟอกไตครั้งต่อไปไงคะเพราะว่าเราไปทำอะไรนะ
อ๋อ
เราทำเส้นเลือดมาแล้ว
อ๋อ
เราต้องบริหารแล้วก็ ถ้าไอ้แขนนี้มันใช้ได้เราก็เอาคอออก ก็จะเป็นแบบ
อ๋อ
ปกติไปเลยแล้วก็แบบอาจจะทำงานอะไรก็ได้แค่ไปฟอกไตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อ๋อ แค่ต้องไปฟอกไตแต่สามารถทำงานได้ทุกอย่างเลย แต่ตอนนี้ติดอยู่ตรงที่คอใช่ไหม
ใช่เพราะไปเขาก็ทำงานก็ เพื่อนร่วมงานจะคิดยังไงอ่ะเราเป็นแบบนี้ไปอ่ะ
อืม ก็ต้องรักษาตัวเองไปก่อนเนาะแล้วหลังจากที่หนูไปอะไรมานี่คืออาการเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ มันก็แบบว่า เหมือนเอาไหมมันออกมันก็หายคันนะมันคัน
อ๋อ
เนื้อมันออกใหม่นะ
อ๋อ แล้วที่คอเนี่ยอีกนานไหมที่จะต้องใช้งานอ่ะ
ก็รออันนี้อ่ะ
รอแขนก่อน
อันนี้ประมาณ3-4 เดือนก็ ต้องให้เขาใช้ละ
อ๋อ
3-4 เดือน
อันนี้คือเขาเคยใช้มาแล้วก็เลยให้พักก่อนอย่างนี้ใช่ไหมหยุดพักก่อนเนี่ย
อันนี้ยังไม่เคยใช้เขาใช้อันนี้แล้วเขาทำพัง
อ๋อ
ค่ะ
แต่เราไม่เคยใช้ทำไมมีแผลเป็นอ่ะ
เราไปทำเส้นเลือดมาไงคะพี่
อ๋อ
ไปทำมาไปเอาแบบเหมือนเอาหลอดเหมือนเส้นเลือดเหมือน
อ๋อ แต่ยังไม่ได้ใช้งานแต่แค่ฝังไว้ให้มันเป็นเส้นทาง
ท่อฝังไว้ ใช่ ค่ะ แล้วให้เราทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยให้เส้นเลือดมัน
ให้มันแข็งแรงก่อนประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า
อืม ก็อีกไม่นานเกินรอเนาะหมอบอกให้นานเท่าให้รอเท่าไหร่กี่เดือน
3-4 เดือน
3-4 เดือนอ๋อถ้าประมาณ3-4 เดือนก็คือ
อันนี้ทำประมาณ2 เดือนแล้วเขามาใช้แล้วมันก็พัง
อ๋อข้างนี้ข้างซ้ายนี่คือไม่สามารถใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วมือชาตอนนี้แบบหยิบจับอะไรไม่ได้เลย
อ๋อข้างนี้ข้างที่ซ้ายนะคะมือชาด้วยและไม่สามารถใช้อะไรได้ใช้ในการหยิบของกินอะไรได้ไหม
เหมือนมันพังแล้วอ่ะ อืมไม่ได้มันชามัน
โอ้
เนี่ย
มือมันแบบมันชาแบบไม่รู้มันไม่สัมผัส
มันซา
มันชาเนาะจับก็คือจับไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยมันจะแข็งแบบอย่างนี้เลยเนาะ
มันแข็งค่ะ
เออแต่ใช้งานไม่ได้แต่มันแค่ขยับไปไปมามาได้แค่นี้เองเนาะใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องแบบทำให้มันกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อก็คือพยายามเล่นนิ้วให้มันอันนี้เนาะมันจะได้กลับมาดีเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ตรงที่คอนี่คือตราบใดที่แขนนี่ยังใส่ไม่ได้ก็คือต้องฟอกที่คอไปก่อน
กายภาพ อืม อ่า ใช่ค่ะ
อืมถ้าน้องบอกว่าถ้าที่แขนนี่คือสามารถเจาะแล้วก็ไม่เจาะไม่ใช่เจาะได้แล้วนะตอนเนี้ย
อืม
เจาะได้แล้วถ้าอีก3-4 เดือนเนาะถ้าน้องอ่ะสามารถฟอกไตทางแขนได้ก็คือที่คอก็คือสามารถเอาออกได้แล้วก็คือก็เหมือนประมาณว่าหายแล้วแหละเนาะหายแต่ว่ามันไม่ได้หายขาด
ใช่ ค่ะ อืมมันไม่หายค่ะมันก็ต้องฟอกไปตลอดถ้าจะหายก็คือเปลี่ยนไตค่ะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ ใช่แต่ก็คือยังดีกว่าที่มาติดไว้ตรงคอเนาะถ้าติดไว้ตรงคอนี่คือจะทำงานจะทำอะไรจะไปไหนมันก็ลำบากเนาะถ้าที่แขนอะสามารถนำเข็มหรือว่าใช้ไปฟอกไตตรงแขนได้แล้วคือตรงคอน้องสามารถเอาออกได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ มันจะลำบาก ค่ะ
ตอนนี้ที่คอนี่คือยังมีเข็มอยู่ไหม
มีค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาก็ฝังไว้เวลาจะไปฟอกเขาก็เอาใส่อะไรมาต่อต่อแล้วก็ฟอกล้าง
อ๋อแล้วมันเจ็บปวดไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เวลาเขาทำอะไรเงี้ยไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยเหรอ
มันก็เจ็บตรงที่แผลมันตรงที่เขาเจาะไว้อะ
ทุกครั้งที่เขาไปฟอกเนี่ยเจ็บไหม
เขาก็ อ่า เจ็บค่ะ
อ๋อทุกครั้งที่เจ็บฟอกเจ็บ
มันเจ็บอยู่แต่มันไม่เจ็บแบบ ขนาดนั้น
เจ็บเจ็บนิดๆหน่อยๆไม่ได้เจ็บเยอะเนาะอืมประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรอ่ะ
นะ
อยากให้น้องเล่าให้พี่พี่ FC ได้ฟังหน่อยว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคือน้องไม่ได้ไปฟอกไตมาอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะคือความรู้สึกตอนที่ยังไม่ได้ฟอกไตอ่ะมันเป็นยังไงบ้างและหลังจากที่ไปฟอกไตมาแล้วมันมีอาการแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยอยากให้น้องเล่าให้พี่ๆทางบ้านได้ชมหน่อยว่าเป็นยังไง
ค่ะถ้าหลังจากแบบว่ายังไม่ได้ฟอกไตใช่ไหมคะมันเหมือนเราแบบ อะไรนะไตของเราอะมันไม่ทำงานแล้วอะพี่แล้วเวลาเรากินน้ำเข้าไปแล้วมันไม่กรองมันจะเป็นเหมือนกรองน้ำแบบออกมาเป็นปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเยี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไม่กรองแล้วเราก็กินทุกวันใช่ไหมแล้วมันก็ไปค้างอยู่ในตัวเรา
ไปสะสมอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วตัวเราก็ เวลาจะถึงวันที่ฟอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณวันพุธวันอะไร2-3 วันกว่าจะถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ มันก็จะแบบว่าเหนื่อย พูดแบบนี้หนูเหนื่อยมากเลย
เออเนี่ยพี่ดูนูดูจากน้องหยกคุยตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเหนื่อยนะคะเนาะ
ใช่มันเหนื่อยแล้วก็จะไปไหนมาไหนก็มันแบบ
สูมาใกล้ๆหน่อยถ้าพูดดัง ถ้าพูดดังเดี๋ยวน้องเหนื่อย
ตัว ตัวมันหนักอะค่ะพี่มันเพราะว่ามันน้ำมันอยู่ในตัวมันเยอะไง
อ๋อ
แล้วจะเดินไปเดินมาก็แบบมันเหนื่อยมากอย่างเงี้ยจะลุกตรงนั้นมาตรงนี้ก็ต้องนั่งพักแล้วก็ อันนี้ค่ะอันนี้หนูขาดไม่ได้ค่ะ
ยาดม ใช่ไหมเอาพูดช้าๆก็ได้ดูจากน้องแล้วน่าจะเหนื่อยน่าดูเลยอ่ะ
ใช่ เหนื่อยมาก
แล้วตอนนี้คือหนูต้องไปฟอกอีกเมื่อไหร่
ฟอกทุกวันพฤหัสค่ะ
ทุกวันพฤหัสวันนี้วันศุกร์เอาเพิ่งไปฟอกมาเมื่อไม่กี่วันนี้เนาะ
วันนี้วันอาทิตย์ ใช่
แต่เพิ่งไปฟอกมาทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลยอ่ะ
นั่นนะคะ
มันจะสบายตัวในช่วงแรกๆเองเหรอ
ช่วงแรกๆค่ะแล้วเราก็คุมน้ำเอา
อืม
แล้วหลังจากฟอกมาก็ มันตัวมันก็จะเบาหวิวแล้วก็แบบเดินกระฉับกระเฉง
เบาสบายเลยอะไรใช่ไหมเบาสบายแล้วก็รู้สึกว่ามันโล่งไปทุกอย่างเลยประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ โล่งแล้วก็แบบปวดหัว
หายใจก็สะดวกด้วยใช่ไหม
ค่ะ แล้วตอนที่ฟอกอ่ะเวลา ตอนที่ฟอกที่หนูไปนั่นอ่ะ
มาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวคนขึ้น
ถ้าน้ำหนักหนูขึ้นเยอะใช่ไหมคะเขาจะเอาแบบสายออกซิเจนใส่ด้วยแต่หนูไม่อยากใส่แล้วมันแบบ หนูกลัวสายออกซิเจนนะพี่หนูเขาเอาใส่แล้วหนูไม่เอาไม่อยากใส่แล้วหนูก็โวยวายแล้วเขาก็บอกว่าจะช่วยให้หายใจคล่องนะเนี่ยว่า
ใช่เหรอ อ๋อ
แล้วหนูก็ใส่
อ๋อ ตอนนั้นไม่ที่ไม่ได้ฟอกใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะก็คือ
ค่ะ
หลายๆอย่างเลยนะคะเงินทุนที่พี่ FC ส่งมาเป็นค่ารักษาให้กับน้องนะคะก็ช่วยต่อชีวิตให้น้องได้อีกหลายรอบที่น้องต้องไปฟอกไตนะคะจากที่ก่อนแรกที่น้องไม่ได้ฟอกไตมาอาทิตย์2อาทิตย์นะคะก็คือได้ไปฟอกไตมาก็คือรู้สึกสบายตัวแล้วก็รู้สึกโล่งไปทุกอย่างเลยนะคะโรคนี้นี่คือน้องหอมเองก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทุกอย่างเพราะว่าส่วนตัวเองไม่เคยประสบการณ์ว่าเป็นโรคไตมาก่อนนะคะเรื่องแบบนี้นี่คือถ้าใครไม่เจอกับตัวและไม่เคยเป็นอ่ะจะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะก็คือเรื่องนี้พี่มีพี่ FC หลายคนมากที่เป็นโรคแบบเดียวกันแบบที่น้องเป็นนะคะก็คือเข้าใจว่า ต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหนและต้องเจออาการแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็มีหลายๆคนมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวของน้องหยกนะคะ เนาะโอเคตอนนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พ่อหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เปิดคลิปมาพ่อไม่ได้คุยเลยใช่ไหม <laughs> อยากถามพ่อว่า พ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างที่จู่ๆก็คือเป็นใครที่ไหนไม่รู้แล้วก็ได้เข้ามาช่วยเหลือทางครอบครัวอะไรเงี้ยเนาะไอพ่อเข้าใจไหม
ขอบคุณมากๆอ่ะที่มาช่วยเหลือกันบาผู้ใดคนใดอันอยู่คงอยู่ไกลบ้านเนาะที่อันใดมาช่วยน้องอยู่ใน
เออ
เดี๋ยวนี้มันเพราะว่าน้องเขามาช่วยแล้วมันก็ลำบากใจอยู่เนาะ
ใจอ่ะใจอ่ะ
น้องเขามาช่วยเนี่ยก็พวกเป็นพี่น้องเนาะอันอยู่คงอยู่ไกลนั่นเนาะ
อ๋อ
แล้วมาช่วยลงไปเดี๋ยวก็มือว่าก็ปอก็ปาไป เชียงรายเนี่ย
อ๋อเจียงไฮ้กันนะอ๋อ
ไปหาหมอดูเนี่ย หมอก็ หักอยู่หมอก็ช่วยอยู่อาจจะเอาเงิน600
อ๋อ อ๋ออ๋อ
บาท
อ๋อ
600 บาทนั่นก็
อ๋อกับฟอกที่ปุ่นกะ
เออ
อ๋อแต่ค่าเดินทางมันนั่นน่ะเนาะเชียงรายเนาะ
ค่าเดินทางนั่นน่ะ
เปลี่ยนได้กับ
อืม
ก็เอาตัดไหมมาเนี่ยเอาตัดไหมมาหลอก
ถอนไหมเนี่ย
อ๋อ
อัน
สอง
อัน
ฟอกใน
ข้างเนี่ย
ในอันเฮ็ดได้กับเฮ็ดที่เชียงรายเนี่ย
วันนี้ค่ะ เอาไปเอาไหมออก
เอาไหมออกที่ไรคัน
อ๋อ
อัน
พักเอาออกเนี่ย
แรกประมาณเชียง บอกกะ ปันปลายกะ
อ๋อประมาณพันกว่าประมาณพันกว่าบาทอ่า
ประมาณ เออพันปลาย
อ่า
1,500 1,600เนี่ยว่าหมอก็อีรู้อยู่ใช่
แล้ว หมอก็สงสารอยู่เพราะว่าเห็นจากที่เห็นเข้าใจว่าลำบากเนาะหมอก็สงสารก็พยายามช่วยเต็มที่นะคะก็ทั้งหมดรวมๆก็คือหมดประมาณพันกว่าบาทนะคะเนาะแล้วก็อีปอ
เออสงสารอยู่ เออ อืม
เจ้าอีปอคิดก็คือที่แบบว่า อย่างอ่ะ
ที่มีคนเขามาจอยนะนะเฮา
มีมาคนมาจอยนี่น่ะนั่นน่ะเนาะ
เออ
ก็คิดก็นอนก็ฝันว่าไผที่ไรก็ห้วยอยู่ๆมาจอยเฮาเอ๊ะที่ไหนก็ฝันว่า
ถาม บอกก็ยกมือต่างหัวว่าที่นั่นน่ะว่านอนคืนใดวันใดก็ขอ มี พอเล่นคนดีคนหมัน เป็นผู้ดีคนหมันมาช่วยนึงว่าเนี่ยมาช่วยแถมน้อง
มาจอยแถมมันน่ะนะ
อีปอก็ยินจมไหนเอา
อยู่นึงว่านั่นน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันขอบคุณมากนะว่าน้องมาช่วยในกูก็กูคนน่ะเนาะที่อันใดมาช่วยเหลือในช่วงกูก็กูคนน่ะเนาะ
อ๋อขอบคุณมากๆเลย อ๋อค่ะ
อะไรเป็น ดีเป็นงามเป็นดีมีชุกของแผงมันน่ะเนาะ
ค่ะมาสัมภาษณ์แม่หน่อยมา ไอแม่รู้ไอแม่เป็นจื้อหือพองอันที่มีปีน้องเขาบนมาจอยนี่เป็นจื้อหือพอง
ช่วง
เมก็จมซ้ำเสียงอ่ะ
มาเนี่ย
เมก็ปากคอก้าขึ้นมาก็ลูกก็ตายก็มือปากคอ
อ่า ใจอะเนาะ
ว่าว่าที่ไหน
ใจอะใจอะ
ไปเป็นปานแปลงปากกำก้นไหน
ใจอะใจอะ
เมก็จมซ้ำเสียงอ่ะ
ก้อยกึดก้อยฝันว่าดีมีไผก็มู่มาจอยที่เนี่ยใจปีมใจน้องกันแล้วมาจอยกันที่เนี่ยก้อยกึดก้อยฝันไว้วะ
ก็วิว่านอนยกมือต่างหัวว่า
ยกมือต่าง
ผู้ที่ก้นหมันตั้งเลยก็มาช่วยช่วยเมช่วยช่วยช่วยน้องพอง
เอากามกุศลนะ
มาช่วยจะมาช่วยถึงอินค่ะพระรัตนาบอกเมยกมือต่างหัวก็ตึงหาที่ไหนก็
ยามมันยากกัน
อ๋อ
อีเมก็อยู่ดีก็ปากก็ให้
ค่ะ
โอ้ยกัน
มันเนอะ
อ๋อลาดหลายก็คือว่าเพื่อกันอ๋อ
เออ
นะคะ
อีเมเฮอมา2-3 วันแล้ว
2-3 วันอะไรฮือ
อ๋อ
มีอ่ะตอนเนี้ย
มา ก็นาฮือสามโมยาง
อ๋อ
โทยาโทใจยังเจ้าขึ้นมากินข้าวกับที่ไหนวะ
อ๋อ
ยังเขาสุกข้าวเหนียวที่ไหนวะ
อ๋อ
แค่มันน้อยน้องเอาดีไว้
อ๋ออ๋อ
แคนเต็ก
นั่นนะ
ดีอะเนาะแค้นก็คือปันกำลังใจคือแค้นมาไว้ๆเลยเสียก่อนเนาะ
แคนนาจะ ก็เดี๋ยวมัน
จุ่มมาจุ่มติดจุ่มมาก็เดือน
อ่า
จมซ้ำเสียงอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ๆทางบ้านเข้าใจไหมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาษาไทยใหญ่ที่เราพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าทางบ้านครอบครัวของน้องคือเป็นคนไทยใหญ่อยู่แล้วนะคะ แต่พ่อกับแม่อาจจะสื่อสารเป็นภาษาไทยไม่ได้ แต่ว่าน้องหยกนี่คือพูดภาษาไทยเย่อย่างแจ๋วเลยนะคะ พูดได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ขอแปลนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่า นอนทุกวันนะคะ ก็คือขอนอนแล้วก็ภาวนาอย่างเดียวนะคะ ก็ขอให้คนผู้ใหญ่ใจดีที่ไหนก็แล้วก็ขอให้มีคนมาช่วยอะไรเงี้ย เพราะว่าหมดหนทางหมดเส้นทางแล้วจริงๆ ไม่รู้ว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากที่ไหนนะคะ เพราะว่าที่เราอยู่ทางฝั่งนี้มันไม่ได้เหมือนที่ไทยที่จะเรียกร้องไปทางรัฐบาลหรือไปที่ไหนที่เขาจะ
ถ้าเป็นคนฝั่งไทยนี่เขาฟอกฟรีเหรอ
มีศูนย์ ใช่ ก็คือทางฝั่งไทยนี่คือเห็นพี่ๆหลายหลายคนนะคะ ที่คอมเมนต์มาว่าถ้าไปฟอกไตนะคะ ทางฝั่งไทยอ่ะจะฟอกฟรีเลยนะคะ แต่ว่าทางนี้มันไม่มีแบบนั้นนะคะ และพี่ๆหลายคนที่คอมเมนต์มาบอกว่า อยากให้น้องไปฟอกที่ฝั่งไทยนะคะ ไปได้นะคะ แต่ว่าแค่ค่าไปฟอกไตอ่ะหมดไม่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าค่าเดินทางอ่ะจะหมดเยอะกว่า
ค่าเดินทาง ค่าเดินทางค่าใช้จ่าย
เพราะว่าน้องต้องไปฟอกนี่คือไปเชียงรายใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไปฟอกที่เชียงรายนะคะ ต้องทำใบเอกสารตรวจคนเข้าเมืองนะคะ คนละ 500 บาทนะคะ และค่ารถที่จะไปโรงพยาบาลขาไปและขากลับอีกนะคะ มันจะหมดตรงนี้แหละนะคะ ค่าที่ไปฟอกไตนี่คือหมดแค่ไม่กี่บาทนะคะ หมดประมาณเท่าไหร่500-600ใช่ไหมวันนั้นบอก
อันไป
ไปฟอกไตที่เชียงรายอ่ะ
เชียงรายอันเชียงราย
เชียงรายยังไม่ได้ไปฟอกค่ะ
อ๋อฟอกที่ไหนวันก่อนที่บอกว่า
ที่
ที่นั่นมีสัก
มุกดาหาร
อ๋อ
มุกดาหารที่พม่าเขาเนี่ย
อันนี้มันนะว่าเขา
พม่านี่ 2,300
ทำปันให้เขาที่ไหม
พม่านี่คือ 2,000กว่าบาท3,000แต่ถ้าไปฟอกไทยนี่คือหมดแค่ไม่กี่บาท แต่ว่าค่าเดินทางค่าใช้จ่าย
อืม
ขาไปแล้วก็ขากลับนั่นแหละนะคะ มันจะหมดตรงนี้ก็เลยเลือกที่จะไม่ไปทางนู้นนะคะ
อืม
เพราะว่าอยู่ทางฝั่งเรานี่คือหมดก็คือมันยังไงอะจะหมดก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็แต่ว่า ทางเนี้ยมันจะใกล้ยังไงก็มันก็โอเคกว่าเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะหมดเยอะกว่า มันก็ยังดีกว่าที่จะไปข้ามไปฝั่งไทยท่องค่าข้ามด่านอีกค่ารถอีกค่าหลาย ๆ อย่างนะคะ มันก็หมดเยอะเหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ข้ามไปฝั่งไทยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทยนี่คือสามารถฟอกฟรีได้เลยนะคะ แต่ว่าทางฝั่งนี้ไม่มีแบบนั้นนะคะ ทุกอย่างก็คือต้องคือใช้เงินอย่างเดียวนะคะ ถึงจะต่อชีวิตไปได้นะคะเนาะ แล้วน้องหยกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากค่ะ วันนี้มานี่คือสวยเลยนะคะ แต่งหน้ารอเราเลยนะคะทุกครั้งที่มานี่คือแบบหน้าเศร้าแล้วก็
ค่ะ โสม
ยังไงโทรมแบบ <coughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงหลังที่พี่ๆทุกคนได้เห็นนั่นแหละนะคะ น้องก็อาจจะมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ พี่ๆทุกคนที่เห็นแล้วช่วย <coughs> ได้มอบค่ารักษาให้กับน้องนะคะ ดูหน้าน้องตอนนี้ก็รู้สึกสดชื่น แล้วก็ดูแบบมีสีสันนิดนึงแล้วนะคะเนาะโอเคนะคะ ก็วันนี้ก็มีพี่ FC อีกแล้วก็มอบกำลังใจมาให้น้องหยกนิดๆหน่อยๆเนาะค่ารักษายาให้นะคะอ่ะเอาถุงมาหน่อย วันนี้ก็จะมามอบให้น้องหยกอีกแล้วนะคะ น้องน่าจะยิ้มได้เยอะยิ้มได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมน่ะดูพ่อด้วยพ่อก็ยิ้มใหญ่เลยทั้งพ่อทั้งแม่เลย <laughs> เพราะว่าวันแรกครั้งแรกที่เรามานี่คือทั้งบ้านเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลย
มาแล้วก็คือน้ำตาอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> แต่เข้าใจนะคะหัวอกคนเป็นแม่ก็ต้องห่วงลูกด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องแบบนี้ถ้าใครไม่เจอกับตัวไม่เข้าใจจริง ๆนะคะนะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ มอบมาให้ 2,000 บาทนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือ 200 บาท และ PFC คนก็ 300 บาทนะคะ รวมๆทั้งหมด 2,500 บาทนะคะ วันนี้ก็มามอบให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องหยกอีกเช่นเคยนะคะ ปันป้อนนิดนึงค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดอันใดมาช่วยมาถึงนี่ก็ขอให้ได้เป็นชัดสีชัดเทให้ได้เป็นพวงเงินมีคำเสียคำตา ให้โชคดีมีใจ
เอ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเนาะ
เอ อสา น้องหลวงข้างมีในก็ได้ อยู่ดีกินหวานที่ทางชาวจีนเดี๋ยวมีเงินมีคำปังยำกำกา มีก็พอสบายดีหน่อย <laughs> ก็ได้อยู่ดีกินหวานเจ้าหาเจ้าแก้ม ก็ว่าอะไร โอเค
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้ค่ารักษาของน้องนะคะ รวมอีกรอบนี้ก็คือ 2,500 บาทนะคะ น้องก็ได้ต่อชีวิตให้น้องอีกรอบนึงนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องก็ดีใจมากกว่าเดิมนะคะ
อืม ใจซ้ำเสีย
สัมภาษณ์น้องยงหน่อยค่ะ อีกรอบนึง <laughs> ตอนนี้ได้ทุนค่ารักษามาอีก
ใจมาก
2,500 บาท น้องมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะมันเป็นอีกรอบหนึ่งค่ะเพราะว่ามัน ครั้งนี้มันฟอกแพงมาก2,000 3,000นู่นนะคะ ดีใจมากอีกรอบหนึ่งชีวิต <laughs> ขอบคุณค่ะ
ให้น้องหยกกับครอบครัวอวยพรให้กับพี่ทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคนที่รับชมหรือว่าพี่ๆที่ส่งทุนค่ารักษามาให้นะคะ ก็อยากให้น้องหยกกับครอบครัวอวยพรให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ที่ พี่ๆหลายๆคนที่มาชมคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหยก แล้วก็จะได้มีคนเห็นเยอะๆ แล้วก็ในการที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือน้องอีกมากมายนั่นเองนะคะ ก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ ก็อยากให้น้องหยกอวยพรให้พี่ๆทางบ้านหน่อยค่ะ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้หนูแล้วก็ส่งเงินมาช่วยค่ารักษาพยาบาลให้หนู หนูขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกว่าเดิมนะคะ พี่ๆทุกคนที่
ค่ะ
มอบมานะคะ ก็ขอให้มีเงินเข้าเป็นหมื่นหมื่นล้านพันล้านนะคะ ขอให้ที่มอบมาในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านั่นเองนะคะ น้องหอมเองก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทางบ้านด้วยนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ได้บุญกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ให้ร่ำรวยๆ
นะคะ ก็โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็น้องหอมมาเป็นสะพานบุญให้อีกแล้ว ก็รู้สึกว่าอุ่นใจจังเลยนะคะ รู้สึกมีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่ได้ทำบุญและเป็นสะพานบุญให้กับพี่ๆ FC ทางบ้านนั่นเองนะคะ และน้องหอมก็ยินดีมากๆ ที่จะให้น้องหอมเป็นสะพานบุญนะคะ ไม่ว่าจะงานนี้หรืองานไหนๆนะคะ น้องหอมเองก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>